วันนี้โบมาเยือนหมู่บ้านหนองขาว อยู่ในตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี หมู่บ้านที่ยังคงรักษาประเพณี และวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี มีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น พร้อมทั้งเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจ ทำให้ที่นี่ได้รับรางวัลการันตีมากมาย การดูแลทรัพยากรธรรมชาติ เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้คนที่นี่ต่างช่วยกันดูแลอย่างเป็นระบบ และตั้งอยู่บนวิถีชีวิตดั้งเดิมของบรรพบุรุษได้อย่างดีทีเดียวค่ะ Butterhead Green Oak Red Oak ผักบุ้งคะน้า นี่ไง Green Oak Red Oak แล้วก็ Butterhead กับผักบุ้งแล้วก็คะน้า โบมาพักที่บ้านป้าแอดค่ะ ป้าแอดเปิดบ้านเป็นโฮมสเตย์ขนาดย่อม ป้าแอดมีสโลแกนหลักๆที่ว่า เที่ยวบ้านฉันต้องอยู่แบบฉัน อยู่แบบป้าแอดจะเป็นยังไง ตามโบมาเรียนรู้ผู้หญิงคนนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ผักมาแล้วค่ะ 5 อย่างนี้ครบไหมคะ
อ๋อ ครบค่ะตอนเช้าเนี่ยเฉพาะช่วงนี้เราจะใช้ผักสลัดอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวป้าอ้วนจะสอนน้องโบด้วยว่า
ค่ะ
ทำสลัดโรลเนี่ยทำยังไงกินผักสุขภาพของป้า
อืม
ป้าเป็นคนปลูกมาบ้านป้าได้กินผักป้าค่ะ
อืม ค่ะ ทำเลยดีกว่าค่ะ
นั่นแหละ
เอาน้องโบจะต้องช่วยทำป้าทำด้วย
อืม
ค่ะ นี่เราก็ใช้
ป้าแอด
นี่ค่ะ
แป้งแบบ
เออ
เหมือนพวกแหนมเนืองอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะ
จุ่มน้ำ
จุ่มพอให้มันนุ่ม
วาง
อืม
แครอท
แครอทค่ะ
ตอนนี้เราก็จะใช้ผักเอาสีเขียวรองก่อน
ค่ะ
เขียวนะคะ
นี่ค่ะ รองแล้วน้องโบก็เอาสีแดงเนี่ย
อืม
ผักสีเนี่ยซ้อนอยู่ข้างบน
อ๋อ
แต่น้องโบใส่อะไร
ผักอย่างละชิ้นแตงกวาหนึ่ง
แตงกวาหนึ่งค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วผักเนี่ยเราชอบอะไรเราก็ใส่อย่างนั้น
ใช่
ค่ะเรา
ก็ได้ หรือว่าเรามีอะไรนะคะ
ค่ะแอปเปิ้ล
ต่อไปป้าใช้แอปเปิลมันจะช่วยให้เปรี้ยวแล้ว
แอปเปิลเขียวด้วย
เขียวปูอัดตอนนี้วิธีม้วนเราค่อยๆม้วนเห็นไหมของป้าออกมาเสืร็จแล้ว
อ ม อ๋อ สวยงามทำไมของโมเป็นอย่างเงี้ย
มันจะได้อย่างนี้ ของน้องโบทำไมคะ
ครั้งแรกก็เป็นอย่างนั้นแหละน้องโบก็ออกมาดูดีแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราจัดจานเราก็ตัดตรงกลางค่ะ
อ๋อ
แล้ววาง
ตัดตรงกลางแล้ว
อ๋อ
ตั้งก็ได
ก็
ก็จะได้สอง้อัน
อย่างนี้หรือจะวางตั้งอย่างนี้ก็ได้
เป็นไงบ้างคะน้องโบ
อร่อยค่ะมันสดเนาะหวานกรอบอะค่ะ
ผัด ค่ะ ค่ะนี่แหละคือผักที่เราปลูกเองมันจะมีรสชาติของความอร่อยความสดคนเมืองเนี่ยมักจะคิดว่ามันเป็นเรื่องยาก
ค่ะ ค่ะ อาใช่ค่ะ
น้องโบคิดไหมว่ามันยากนะ
ใช่ค่ะ
บางคนคิดว่าโอ้โหมันคงทำปลูกเองไม่ได้
ต้องแบบ กว่าจะปลูกได้กว่าจะโต
ค่ะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวป้าอยากให้น้องโบไปเรียนกับป้าเลย
อืม
ลงมือปฏิบัติจริงๆแล้วจะรู้ว่ามันง่ายจริงนะค่ะ
อืมดีค่ะ อ๋อเดี๋ยวเราจะมาปลูกผักกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ป้าบอกน้องโบว่าปลูกผักไม่ยากเลยน้องโบวางกล้าไว้ตรงนั้น
ค่ะ อาตรงนี้ได้เลยนะคะ
อันนั้นจะเป็นกล้า green oak red oak ที่เราจะใช้ในการปลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำคัญที่สุดในการปลูกก็คือเรื่องดินถ้าดินดีมันก็จะโตโดยที่ไม่มีแมลงรบกวนค่ะดินของป้าใช้ใบไม้ที่หมักนะคะแล้วก็
อืม
มาคลุกกับดินจนดินเนี่ยดำน้องโบสังเกตนะคะดินดำ
อืม ค่ะ
ป้าจะไม่ใช้เคมีเพราะฉะนั้นป้าก็จะใช้ปุ๋ยนะน้องโบหยิบมาเลยค่ะ
นี่เหรอคะ
เป็นขี้ไส้เดือนค่ะ
ขี้ไส้เดือนเหรอ
ค่ะเหม็นนะคะน้องโบ
อืม <chuckles>
<laughs> เหม็นหน่อยเหม็นแบบธรรมชาติน้องโบก็
ค่ะเออแต่เป็นแบบธรรมชาติค่ะ
ค่ะ น้องโบก็จับมาโรยเลยค่ะ
โรย นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอดินคลุกจนได้ที่นะคะ
อานี่ไงมีไส้เดือนแล้ว
ไม่ใช่ค่ะนั่นกิ้งกือค่ะ
อ๋อกิ้งกือ
<laughs> คนกรุงเทพนะคะไม่รู้จักกิ้งกือนี่แหละได้แล้วนะคะทีนี้เราจะเอาฟางโรยค่ะน้องบัวถ้าไม่มีฟางก็ไม่เป็นไรนะใช้อะไรก็ได้ต้นหญ้าเบือกถั่วลิสงที่เรากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมด
<laughs> ค่ะ อา อื มค่ะ หลังจากนั้นก็คือเอาต้นกล้ามาใส่ในหลุมนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้ว ในหลุมที่เราค่ะต้นกล้านี่น้องโบก็ลงหลุมเลย แล้วเราก็กลบด้วยดินของเราโอเค เอาฟางมาดึงมาคลุมนิดนึงเพื่อให้มันมีความชื้นโอเคได้แล้วหนึ่งต้น
อืม อืม ประมาณสักกี่วันคะถึงจะเก็บได้อะค่ะ
ใช้เวลาประมาณ3 อาทิตย์เราก็ได้กินแล้วค่ะ
โอ้ค่ะผักที่เราปลูกเนี่ยค่ะก็คือเป็นออร์แกนิก
ผักออร์แกนิกค่ะ
ออร์แกนิกต่างกับ ผักไร้สารพิษยังไงอะคะ
ของเราตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลยนะคะเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราซื้อที่ ของมูลนิธิจันกระผัก
ค่ะ
ของพระเทพนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เคลือบด้วยดินเหนียว
อืม
ไม่ได้เคลือบด้วยยาฆ่าแมลงเพราะฉะนั้นเขาก็จะปลอดสารมาตั้งแต่เริ่ม ยากไหมคะน้องโบ
ไม่ยากเลยค่ะ นี่ง่ายกว่าที่คิดอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะนอกจากปลูกผักตรงนี้แล้วนะคะป้าอยากชวนน้องโบไปเที่ยวไปปลูกป่ากับป้า
อืมดีจังเลยค่ะไปค่ะแต่ว่าเรามาปลูกอันนี้ก่อนนะคะ <laughs> ค่ะ
นะคะค่ะ ปลูกนี่ให้เสร็จค่ะ ค่ะค่ะ
ตรงนี้อีกอันนึงแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ป้าแอดเล่าให้ฟังว่าผืนป่าบริเวณนี้แต่ก่อนเคยถูกทำลายไปบางส่วนโชคดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีต้องการเก็บรักษาผืนป่าผืนนี้ไว้ในรูปแบบของการอนุรักษ์ค่ะ ป้าแอดของเราในฐานะบ้านใกล้เรือนเคียงจึงขันอาสาช่วยดูแลป่าข้างบ้านด้วยการเชิญชวนแขกที่เข้ามาพักและมีใจรักในธรรมชาติร่วมกันทำกิจกรรมปลูกป่าด้วยกันค่ะ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะป้า
นี่ค่ะค่ะนี่แหละค่ะป่านี้มีพื้นที่ทั้งหมด40ไร่ค่ะ
ค่ะโอ
ค่ะและเป็นป่าของเพื่อนป้าที่เขาตั้งใจที่จะทิ้งป่าไว้เป็นธรรมชาติเลยก็ยังมีบางส่วนที่มีพื้นที่ที่จะปลูกเพิ่มเติมได้เราปลูกมาตั้งแต่ปี56
้ ค่ะ แล้วอย่างวันนี้ที่เราจะไปปลูกกันนี่คือต้นอะไรคะ
วันนี้ที่จะให้น้องโบ ต้นประดู่ป่าค่ะ
ประดู่ป่า
ค่ะ วันนี้อยากให้น้องโบลองปลูกคนละต้นกับป้าไว้เป็นที่ระลึกน้องโบจะภูมิใจมากเมื่อปลูกเสร็จเราพักตรงนี้ก่อนนิดนึงป้าอยากจะโชว์ต้นนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
มันเป็นต้นแจงเป็นต้นไม้ที่อายุยืนมากและเป็นต้นไม้ที่หาดูยาก
อื
กำลังจะสูญพันธุ์ด้วยซ้ำไปค่ะ
ม ค่ะ
แต่ว่าในจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีก็จะมีเยอะหน่อยโดยเราจะมีกิจกรรมกอดป่า
อืม
ให้เราเนี่ยได้สัมผัสกับต้นไม้ต้นนี้จะไม่ได้ยินเสียงนะคะ
อ๋อได้ยินเสียงด้วยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะที่ป่าเนี้ยที่เราได้ยินก็คือต้นมะกอกจะได้ยินหรือไม่ได้ยินบ้างแต่ความรู้สึกที่เราดีกับต้นไม้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่า
มันเหมือนมีพลังขึ้นมา
มันมีพลังขึ้นมาคนที่กอดต้นไม้ก็จะมีความรู้สึกโอ้ยมีความสุขมีพลังอยากปลูกต้นไม้อยากดูแลต้นไม้
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องโบของน้องโบได้ยังคะหลุม
ได้แล้วค่ะ
ค่ะถ้าได้หลุมแล้วเราก็เตรียมเอาถุงลงเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปลูกได้เลยนะคะ
ค่ะ ป้าเริ่มลงแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้หน้าฝนกำลังดีเลยพอ
ค่ะ
เราปลูกเสร็จมีฝนเราก็ฝนก็ช่วยดูแลให้เรา ง่ายๆแค่นี้ถ้ามันโตก็สุดยอด ให้ออกซิเจน ให้ป่าเราเขียว
โอเค ป้าเสร็จแล้วป้าเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย เป็นไงคะอยู่บ้านป้าใช้ชีวิตแบบป้าก็จะเหนื่อยแบบป้านี่แหละ
ไม่เหนื่อยค่ะสนุกดีค่ะ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะป้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติและมีความรู้สึกว่าต้นไม้ทุกต้นมันมีค่ามากๆวันนี้น้องบัวก็มาเพิ่มให้กับป้ามันเป็นงานเล็กๆแต่ต่อไปถ้ามันเป็นต้นใหญ่หนึ่งต้นก็จะสามารถผลิตอะไรต่ออะไรให้กับโลก
อืม
ได้น้องโบหิวหรือยังคะทำงานมา
เริ่มหิวนิดนึงแล้วค่ะ
ตั้งแต่เช้าค่ะเดี๋ยวป้าจะพาไปทานอะไรอร่อยอร่อยแบบป้า
อ๋อดีจังเลยค่ะ
ค่ะเราไปกันเถอะนะ
ไปกันค่ะ หลังจากได้ปลูกป่าอยู่กับธรรมชาติ อีกมุมหนึ่งภายในบ้าน สิ่งที่โบมองเห็นทั่วบ้านก็คือ มุมหนังสือ ที่เรียกได้ว่าแทบจะมีทุกจุดภายในบ้าน เพราะป้าแอดอยากให้ทุกคนได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง โบจึงเลือกมุมนี้ของบ้านมานั่งอ่านหนังสือ จนกว่าจะถึงเวลานัดหมายกิจกรรมต่อไป แต่จะเป็นอะไรนะ โหอะไรคะเนี่ยป้าเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ขนมบัวลอยสุขภาพค่ะ
อ๋อค่ะ
จะทำจากฟักทอง ใบเตยแล้วก็น้ำดอกอัญชัน
อืม ค่ะ
ถือเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งในการอยู่กับป้า
ค่ะอืม
น้องโบลองเริ่มป้าอ้วนเขาจะสอนโอเควันนี้เรามี
ค่ะเริ่มจากอะไรดีคะ
ค่ะ
แป้งข้าวเหนียวนะคะเป็นหลักของบัวลอย
น้องโบจะทำสีอะไรคะ
น้องบัวอยากสีอะไรคะ
เอาสีนี้ได้ไหมคะ
อ้าวสีอัญชันกิจกรรมขณะที่ทำเนี่ยเราทำร่วมกันหลายๆคนเนี่ย
อัญชัน
ค่ะ
มันจะเป็นความสุขร่วมกันอะทำให้เป็นกิจกรรืมที่
อ ม
มีชีวิตทำด้วยกันทั้งครอบครัวก็มีบางคนก็มาทั้งตระกูลเลยก็มีนะคะทำกัน
อืมค่ะเด็กๆก็ชอบนะคะหลังจากเราปั้นได้ลูกกลมๆใหญ่ๆอย่างนี้แล้วทำยังไง
ค่ะค่ะ
ต่อไปเราจะปั้นเป็นเม็ดๆป้าแอดก็เอาแป้ง
ต่อคะ ค่ะ
แป้งเนี่ยค่ะ
ไม่ต้องเยอะ
รอง ให้น้องโบก่อนแล้วกัน
ใส่
อา อ
เราก็จะกระจายเพื่อไม่ให้
ื ม มันติดใช่ไหมคะ
บัวลอยที่ปั้นไว้ติด
ค่ะแล้ว
ค่ะติดน้องโบเชื่อไหมคะกิจกรรมเนี่ย ขนมไทยๆแต่ปรากฏว่าแขกของป้าที่เป็นต่างชาติเซอร์ไพรส์มากสนุกืมาก
อ มค่ะ
แล้วก็ทั้งญี่ปุ่นทั้งฝรั่ง
ค่ะ
ซดกันจนถึงน้ำหมดถ้วยเลยค่ะเขาชอบตอนที่เขาได้ทำกิจกรรมตรงนี้ด้วย
อืม ค่ะได้เหมือนมาเรียนรู้วิถีไทยจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะบางคนก็แอบขอสูตรไปเลย
<laughs>
เพื่อที่จะไปทำที่บ้านตัวเอง
ค่ะ
เว้ของป้าแอดใบเตยค่ะ
ของป้าโบอัญชันค่ะ
ของป้าอ้วนฟักทองค่ะ
อิ่มอร่อยกับบัวลอยขนมหวานทำมือแบบไทยๆกันแล้ว ก็ได้เวลาไปเดินย่อยยามเย็นกับป้าแอดค่ะ วันพักผ่อนของโบกำลังจะผ่านไปอีกหนึ่งวัน แต่เป็นหนึ่งวันที่มีความสุขมากค่ะ สุขกับการท่องเที่ยวแบบวิถีที่เนิบช้า แต่สนุกและสุนทรีอย่าบอกใคร สุขกับการเลือกกินเพื่อสุขภาพ แบบคนรักสุขภาพ และสุขของโบในวันพรุ่งนี้กับหมู่บ้านวัฒนธรรม จะเป็นยังไงนะ
อ้าวน้องโบยังไม่นอนอีกเหรอคะ
ค่ะ ยังค่ะนั่งเขียนโปสการ์ดอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เอ๊ะโปสการ์ดนี่เขียนถึงใครคะเนี่ย
ก็ว่าจะเขียนถึงตัวเองนี่แหละค่ะ เดี๋ยวส่งกลับกรุงเทพค่ะคุณป้า
อ๋อ เล่าเรื่องราวที่เรามาเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ป้าจะพาน้องโบไปเที่ยวในหมู่บ้านเป็นที่ที่นอกจากใช้ชีวิตที่นี่แล้วเนี่ย ป้าก็มีความสุขกับ การมองดูหมู่บ้านของตัวเองว่า
อืม
เขาเป็นอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะป้าเป็นคนที่อื่นแต่มาอยู่ที่นี่
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะโอ้ฟังงี้แล้วดีจังเลยค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องรีบนอนแล้วล่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะพาน้องโบปั่นจักรยานไปในหมู่บ้านพรุ่งนี้เจอกันคืนนี้หลับฝันดีค่ะน้องโบค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
มาแล้วค่ะน้องโบ
ค่ะ
สลัดโล
อ๋อค่ะ
ป้าทำไปถวายพระด้วยวันนี้
อ๋อ ดีค่ะ
ค่ะน้องโบจัดใส่ไปเลยค่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวเราไปวัดกันเลยนะคะค่ะ
ค่ะ
ป้าจัด
วัดนี่อยู่ไกลจากที่นี่ไหมคะ
2 กิโลไม่ถือว่าไกลถ้าเราปั่นจักรยานไปก็แป๊บเดียว
อ๋อ ค่ะ
โอ้โฮวัดนี่ใหญ่โตค่ะสวยจังเลย
ค่ะเป็นวัดดั้งเดิมของที่นี่ค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเราใส่บาตรกันที่กุฏิพระข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคไปค่ะ
อ้าวเรียบร้อย
อืม
น้องโบ นิมนต์ค่ะ
ใส่ได้เลยนะคะ
ครับผม อ่ะรับต่อนะ
ค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปาติตังตุมหัง ภาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุโนสุขัง พะลัง เจริญเจริญนะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนออกเดินทางจากวัดป้าแอดพาโบมาที่นี่ค่ะ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบ้านหนองขาว
ก็จะเป็นเรื่องราวของบ้านหนองขาวทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ในอดีตปัจจุบัน แล้วก็มีไปถึงการพูดคุยถึง
อืม
หนองขาวในอนาคตด้วยนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ถือว่ามีชีวิตคือไม่ได้เอาของมาวาง
อืม
แต่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีการเคลื่อนไหว
ค่ะ
ค่ะ ใครมาบ้านหนองขาวป้าก็ต้องพามาเที่ยวที่นี่ก่อนค่ะเพื่อเห็นภาพรวมๆของที่นี่น้องโบพอมองเห็นนะคะว่า
ค่ะ ค่ะเห็นแล้วค่ะ
ความเป็นมาของชุมชนของป้าที่เราอยู่เนี่ยเป็นชุมชนที่ป้าว่า
ค่ะ
มีความเป็นมาที่ชัดเจนค่ะ เนี่ยที่นี่เป็นแหล่งทอผ้าดังของเมืองกาญ
ค่ะ
และเป็นผ้าขาวม้าร้อยสีที่ขึ้นชื่อเลยเป็นโอท็อปด้วยนะคะ
อ๋อ เหรอคะเนี่ยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะน้องโบ
เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวเผื่อจะได้แบบว่าซื้อกลับบ้านเป็นของฝากค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ซื้อของฝาก นี่น้องโบ
อ๋อ
มีให้เลือกเยอะแยะเลยน้องโบ
โหสีสันแบบว่าสดใสมากเลยอะค่ะอ๋อนี่ก็เป็นเสื้อสูทผู้ชายเนาะ
ที่นี่นะคะที่ได้รับรางวัลโอท็อประดับ5ดาวแล้วน้องโบื
อ มแล้วสีเขาก็จะแบบว่ามีเอกลักษณ์มากเป็นสีสด่สะท้อนแสงอย่างนี้เลยนะคะใส่ก็
ค่ะ ใช อือฮึ นี่แบบทันสมัยค่ะ
ค่ะใช่ก็มาประยุกต์ใช้ก็ดีนะคะใส่ผ้าไทยอย่างนี้ก็เย็นสบายดี
ประยุกต์ ค่ะ เย็นสบายค่ะ
ค่ะ มีแบบให้เลือกเยอะแยะเลยแล้วมีเป็นแบบเป็นผ้าหรืออะไรที่เราเอาไปตัดเป็นชุดได้ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะมีเดินไปทางโน้นค่ะน้องโบ
โอ้ค่ะ
มีผ้าชิ้นให้เลือกเราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์เป็นปลอกหมอนผ้าปูที่นอนก็ยังได้เลยนะคะ
อ๋อ อืมก็แล้วแต่ว่าเราจะไปทำอะไรนะคะที่เขาบอกว่าเนี่ย100สีเพราะสีเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ซื้อ ค่ะ
สีสวยมากเลยอะค่ะ
เออ
ผืนนี้ก็สวยนะคะไป
ค่ะ
ปูโต๊ะก็น่าจะสวยดีนะคะ
ใช่ ค่ะทำเป็นผ้าปูโต๊ะ
ค่ะ อ๋อ
เหมือนกับบ้านป้าที่เวลาเราทานอาหารเนี่ยป้าใช้ผ้านี้หมดเลย
อา อืมค่ะ
ตกลงน้องโบชอบ3ชิ้นนี้
ค่ะเอาไป 3 ผืนนี้เลยแล้วกันค่ะ
ค่ะงั้นก็ไป ค่ะค่ะ
เอานี่ล่ะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
นี่ถ้าซื้อกลับไปนี่รู้เลยใช่ไหมคะว่ามาจากบ้านหนองขาวอะค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าผ้าหนองขาวต่างกับผ้าที่อื่นคือมีสีสดลายแปลกแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องยับยุยี่อะไรนะคะรักษาง่ายค่ะ
อื มค่ะเห็นคุณป้าบอกว่าข้างๆเนี้ยมีโรงทอผ้าด้วย
เออ ใช่ค่ะเดี๋ยวเดินไปข้างนี้นะเราจะเห็นกลุ่มทอผ้าทออยู่ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็จะขอไปชมนิดหนึ่งได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อยู่แบบป้าแอด เที่ยวแบบป้าแอด ก็ได้มาทำความรู้จักเพื่อนป้าแอดด้วยค่ะ ป้าเต่า กับการเรียนรู้ศิลปะในแบบฉบับของบ้านกลางทุ่งค่ะ
ค่ะที่นี่คือศูนย์เรียนรู้บ้านกลางทุ่ง
ค่ะ
ซึ่งป้าเต่าเนี่ยจะสอนศิลปะแขกของป้าเนี่ยชอบมาเรียน
อื
ที่สุดก็คือคงจะเป็นเรื่องของบาติก
ม อ๋อค่ะป้าเต่าสวัสดีค
ป้าพูดถึงนี่น้องโบ
อ๋อสวัส่ดี
ะ
ค่ะป้าเต่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ป้าเต่าทำผ้าบาติกอยู่สวยมากเลยอะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ทำเป็นอะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นผ้าพันคอผืนที่เล็กนิด
ผ้าพันคอ
อืม
นึงถ้าทำผืนใหญ่แบบนี้ป้าก็จะออกแบบลายเองโดยที่อาจจะยึดดอกไม้มาสักดอกสองดอกแล้วนั้นจะดีไซน์ลายใหม่ไม่ซ้ำกันเลยสักผืนเดียว
อื ม ค่ะถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องรบกวนให้ป้าเต่าช่วยสอนนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ ได้ค่ะยินดีเลยค่ะคนทำเบื้องต้นก็จะออกแบบลายง่ายๆก่อนถ้าไม่เป็นเลยเรามีแบบ
เลือกตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
เราจะต้อง เลือกมาเลยน้องโบเลือกมาเลยค่ะเอาแบบที่หนูชอบเลยลูกเดี๋ยวป้าจะให้น้องโบเขียนเทียนสักนิดไหมเขียนชื่อว่าโบ
อันไหนดีคะ ได้ค่ะ
ดีไหม
ก็คือเดี๋ยวลองเขียนเทียนดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลองเขียนดูได้เลย ให้กำลังใจ ยอดยอดยอดแค่
โอเค
โอเค
นี้เองเห็นไหมยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก วิธีการก็คือการลงแล้วก็ต้องละเลงนะคะ ถ้าเราทำบนกระดาษเนี่ยเราก็ปาดปาดไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืม
เราทำบนผืนผ้าเนี่ยมันเป็นเส้นด้ายที่กลมอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องคลึงหรือว่าค่อยๆใช้ให้มันซึมไปถึงค่ะ
เหมือนให้สีเขาติดเข้าไปค่ะ
จบท้ายทริปนี้ด้วยการมาพบกับไอดอลของป้าแอดค่ะ หญิงแกร่งแห่งหมู่บ้านหนองขาว ผู้พลิกฟื้นผืนป่าให้กับชุมชน
อันนี้ป้าเตียวใช่ไหมคะ
ป้าเตียวทำอะไรอยู่คะ
ป้าเตียวสวัสดีค่ะ
ตัดใบเปราะ
สวัสดีค่ะ
ป้าเตียวทำอะไรอยู่คะ
หวัดดีจ้า
จ้า
อ๋อกำลังทำอะไรอยู่คะ
เก็บใบเปราะแจกให้ไปยำ
อ๋อ อ๋อนี่แหละ
อ๋อทานได้เหรอคะป้า
ทานได้ค่ะ
ยำอร่อย
ทานยำอร่อยมากเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
ตอนแรกป้ามาอยู่ใหม่ๆก็มองป้าเตียวทุกวันเลยว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมดูแล ป่า
เมื่อก็มันหน่อยก็นี้
อืม
ค่ะ
ทีนี้ก็ปลูกใหม่อีก
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่ม
อ๋อปลูกเพิ่ม
ก็ปลูกเพิ่มด้วยทำไมถึงรักต้นไม้รักป่าล่ะคะ
ก็ขอให้ความร่มเย็น
ค่ะ
เป็นสุขกับเราเพราะฉะนั้น ต้นไม้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นกิ่งฉันจะไม่ฟัน
งั้นเดี๋ยวช่วยป้าเตียว
เราช่วยป้าเตียวเก็บกันดีกว่าป้าเตียวจะได้เสร็จเร็วๆนะป้าเตียว
เก็บดีกว่าค่ะ ต้องเลือกเก็บยังไงคะป้าเตียว
เก็บใบไอ้ที่มวน
ที่มันเป็นม้วนๆ
อ๋อเป็นม้วนๆเหรอคะ
ๆเดี๋ยว
โอ้พอน้องโบจะกลับแล้วใจหายเราทำกิจกรรมร่วมกันเยอะเออ
<laughs> ค่ะยังไม่อยากกลับเลยค่ะป้าแอดยังสนุกอยู่เลยแบบโอ้โหมาใช้ชีวิตกับป้าแอดกินอยู่อย่างป้าแอดสนุกมากเลยค่ะป้ายังไม่อยากกลับเลยค่ะป้าแอดค่ะ
ค่ะป้าก็ไม่อยากให้น้องโบกลับ เราได้อยู่กันแบบ
<laughs> ค่ะ
ใช้ชีวิตร่วมกันแบบป้านะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะป้าแอดกอดทีนึ
ค่ะ ค่ะ
งแล้วเจอกันค่ะ
ค่ะแล้วอย่าลืมกลับมาใช้ชีวิตแบบป้านะคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะค่ะ
บ๊ายบาย
การเดินทางครั้งนี้โบรู้สึกอบอุ่นมากที่ได้มีโอกาสมากิน มาอยู่ มาร่วมทำกิจกรรมสนุกๆกับป้าแอด ป้าอ้วน และป้าเต่า เพราะสิ่งที่ได้มานอกเหนือจากความรู้ต่างๆ ในเรื่องของการลงมือทำแล้ว ยังมีเรื่องราวดีๆที่สามป้าถ่ายทอดจากประสบการณ์ชีวิตให้ฟังด้วย โบว่านี่คือบทเรียนเสริมที่เป็นทางลัดในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ป้าๆทั้ง3ท่านนี้น่ารักมาก คิดดี มีทัศนคติด้านบวก ท่านอาวุโสท่านอื่นๆดูรายการแล้ว ออกเดินทางท่องเที่ยวกันหลังวัยเกษียณก็เก๋าดีนะคะ เที่ยวไทยวัยเก๋า สนุกดี อายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นค่ะ
จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองพ้นไปกับฉัน แล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์